สวัสดีค่ะ คุณรู้หรือไม่ ภาวะการหกล้มเป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดอันตราย พบบ่อยในผู้สูงอายุ โดยแต่ละปี 1 ใน 3 ของผู้สูงอายุมักประสบกับการลื่นล้ม และผู้สูงอายุ 1 ใน 5 ที่หกล้มไม่สามารถกลับมาเดินได้อีก บางส่วนต้องใช้รถเข็นไปตลอดชีวิต หนึ่งในปัญหาที่ทำให้ผู้สูงอายุหกล้มได้ง่ายคือห้องน้ำ ทำให้เกิดปัญหาต่างๆ ตามมาอีกมากมาย หากคุณจะสร้างบ้านที่มีผู้สูงอายุร่วมด้วย ต้องหาข้อมูลให้ดี เพื่อช่วยในการตัดสินใจว่าจะสร้างบ้านแบบไหน เพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับคนในครอบครัว วันนี้เรามี 9 วิธีดีๆ มาบอกคุณในการออกแบบห้องน้ำผู้สูงอายุ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย 1. ประตูห้องน้ำเป็นบานเลื่อนอย่างน้อย 90 เซนติเมตร ควรเป็นประตูแบบเลื่อน หรือประตูที่เปิดออกเพื่อความสะดวกของผู้สูงอายุที่ใช้รถเข็น 2. ขนาดห้องน้ำควรมีความกว้างอย่างน้อย 1.5 คูณ 2 เมตร มีพื้นที่กว้างพอให้รถเข็นหมุนกลับตัวได้สะดวก หรือจะกว้างกว่านี้ก็ได้ 3. ระดับพื้นควรอยู่ในระดับเดียวกันกับพื้นภายในบ้านและห้องนอน เพื่อป้องกันการสะดุดล้มจากพื้นที่ไม่เท่ากัน ใช้ตะแกรงระบายกันน้ำบริเวณหน้าประตูและส่วนที่กั้นระหว่างส่วนเปียกส่วนแห้ง 4. มีราวจับพยุงตัว ช่วยให้พยุงผู้สูงอายุทรงตัวได้ดี ป้องกันการหกล้ม ควรมีราวจับทุกจุดที่มีการนั่ง ลุกยืน และเดินในห้องน้ำ 5. อุปกรณ์ในห้องน้ำควรเลือกแบบที่ใช้งานง่าย สะดวก และหลบมุม เพื่อป้องกันอันตรายจากการชนหรือล้มกระแทก ก๊อกน้ำ วาล์วเปิดปิด ควรใช้แบบก้านปัด ฝักบัวและสายฉีดชำระแบบปรับแรงดันได้ 6. ใช้วัสดุประเภทกันลื่น เหมาะกับพื้นที่ส่วนเปียก ส่วนแห้ง หรืออาจเปลี่ยนสีหรือลายที่แตกต่างสำหรับโซนเปียก โซนแห้ง เพื่อให้เห็นได้ชัด ป้องกันการลื่นและสะดุดล้ม 7. ชักโครก ควรเลือกใช้รุ่นที่มีที่นั่งสูงจากพื้น 43-45 เซนติเมตร ซึ่งเป็นระดับที่ผู้สูงอายุลุกนั่งได้อย่างสะดวก และควรมีราวทรงตัวบริเวณด้านข้างของชักโครก 8. ติดตั้งสัญญาณเตือนฉุกเฉิน ติดตั้งบริเวณที่ใช้งานง่าย บริเวณข้างสุขภัณฑ์ และบริเวณที่อาบน้ำ 9. แสงสว่าง ควรมีแสงสว่างเพียงพอสำหรับการใช้งานภายในห้องน้ำ ควรใช้แสงสีขาว เพื่อมองเห็นได้ชัดเจนมากกว่าแสงชนิดอื่น นี่ก็เป็นข้อมูลดีๆสำหรับการออกแบบห้องน้ำผู้สูงอายุ ที่ช่วยให้คนที่คุณรักปลอดภัย และสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สร้างบ้านสร้างรอยยิ้ม Quality Home รับสร้างบ้านเชียงใหม่ Quality Home Builder